สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนาตยาพี่วาสนา family นะคะ พี่วาด พี่วาดเอ้ย เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้เด้อจ้า พี่วาดรออยู่นี่กันเด้อ ช่วงเช้าๆนะคะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็กำลังจะไปหาอาหารให้สองสาวของเราทานในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC นะคะ ไปชมป่าหญ้าแสนอร่อยของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ วันนี้ก็คุณพ่อควานจะพาไปไหนคะ
สวัสดีครับ
จะไปป่าไหนดีคะ
แถวนี้แหละครับ แถวป่าทุเรียนครับ
มันใกล้ไป
เราจะไปอีกที่หนึ่งครับ ไปเอาหน่อกล้วยไว้ไปปลูกที่บ้านด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อกล้วยด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ไป ซาเล้งคู่ใจนะคะ <laughs> ก็มีซาเล้งอยู่สองคันค่ะ
รถพ่วงครับ
เออเหรอ <laughs> มีรถพ่วงอยู่สองคัน แต่อีกพ่วงหนึ่งยังไม่ได้ไปจัดการนะคะ ไปหาคุณหมอเลยนะคะ ก็นู่นค่ะ เดี๋ยวให้เขาพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวสักระยะจะพาไปหาคุณหมอ ก็จะไปคนละคันกับพ่อควานนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไปด้วยกันก่อนค่ะ ไปค่ะไป เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ป่าอาหารอร่อยๆของสองสาวนะคะ เดินตามแล้ว
พี่น้องเอ้ย หญ้างามๆครับพี่น้องครับ พอสมควรแล้วครับ พามาเบิ่งแม่ควรเกี่ยวหญ้าครับมื้อนี้ หญ้าสวยงามมากครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ เอาไปเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวออก <laughs> จากที่ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ กล้วยกอนี้นะครับ สวยมากครับ เป็น เขาเอิ้นกล้วยหยังก็แม่ควร
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ขอเขาไว้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงนะครับ ขอคนที่ดูแลไว้แล้ว แต่เขายังไม่ขอเจ้าของกล้วยให้นะครับ เดี๋ยวเขาจะขออนุญาตให้นะครับ ก็ว่าจะเอาไว้เป็นพันธุ์สัก 4-5 ต้น จะเอาไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับ วันที่ไปรับน้องกวางนะครับ คงจะได้กลับบ้านอีกรอบนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีหญ้าเนเปียเลยครับ คงจะได้ขนจากที่พัทยานะครับ กลับไปครับแม่ๆครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่ว่าแม่ควรนะครับ แม่ควรเอาดอกนี่ครับ ดอกหญ้านะครับ เราเกี่ยวไว้ แม่ควรเกี่ยวไว้ แล้วก็ตากแห้งใช่ไหมแม่ควร
จ้า ตากแล้วก็ไปหว่าน
ครับ ตากแห้งแล้วก็ให้น้องกวางหว่านไว้ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดครับ ไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราลองหว่านดูนะครับ เพราะว่าหญ้าที่เรามาเกี่ยวนี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดยังไงครับ สงสัยจะเกิดเองนะครับ เยอะมากครับแม่ๆครับ ดูครับ หญ้าเยอะ หญ้าสวยมากครับ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องอยู่บุรีรัมย์สุรินทร์เด้ หญ้างามๆจังซี่ครับ บ้านเฮาก็แล้งมากครับ แล้งแล้งมากๆเลยนะครับ ที่บุรีรัมย์สุรินทร์ครับ หญ้าก็หายากนะครับ พ่อควานก็กะว่าจะไปซื้อหญ้าแถวบ้านแล้วก็ปลูกเลยครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีหญ้าเนเปียให้ซื้อเลยครับ ก็น่าจะได้ซื้อที่พัทยานะครับ ไปนะครับ เพราะว่ามี
ราคาสูง
ราคาสูงใช่ไหม
ใช่ วันนั้นนะซื้อได้นิดเดียว
ครับ ก็คงจะได้ซื้อที่เขาปลูกไว้ให้วัวนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ที่เขาปลูกไว้ให้วัวก็มีนะครับ มีครับ มีเขาเอาไว้ไปเป็นพันธุ์นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับวันไหนครับ น่าจะเดือนหน้านะครับ รอดูก่อนครับ จะกลับอีกทีก็เดือนหน้านะครับ ไปรับน้องกวางครับ ว่าจะไปปลูกหญ้าไว้อีกนะครับ แล้วก็จะเอาต้นกล้วยนะครับ ลงไว้เผื่อสองสาวได้กลับบ้านเดือนกันยาเดือนตุลานะครับ น่าจะเป็นเดือนตุลานะครับ คงจะได้กลับเดือนตุลานะครับ กะกะไว้นะครับ พอถ้ากลับช่วงนี้ก็ที่บ้านเราเขาเริ่มหว่านข้าวแล้วเนาะแม่ควร
ใช่จ้า
ครับ เขาก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วครับ เรากลับตอนนี้คงจะแย่นะครับ คงไม่มีอาหารให้สองสาวได้ทานกันนะครับ โอ้ย เบิ่งหญ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ แต่ว่ามันยังไม่มีหญ้ามีอะไรไว้สำรองให้ ก็มีต้นอะไรนะ เขาเรียกต้นมะรุมช้างเหรอ ต้นทอน ต้นทอน กิ่งคอย กิ่งโพก็พอหาได้อยู่ แต่ว่าอาหารหลักๆของสองสาวกับหญ้า ต้องเตรียมพร้อมให้เขาก่อนค่ะ
คือหายใจแฮงแท้
สู้ค่ะ
<laughs> เจอหญ้างามครับ เกือบสิลืมหายใจครับแม่ควรครับ อย่าเอาหลายหลายเด้อ ออกบ่ได้เด้อขอรับ <laughs> ออกบ่ได้เด้อครับผม
ได้หลายยัง
ได้หลายแล้วครับ
แล้วเห็นคน
กล้วยก็สวยมากนะครับอุ้ยถ้าได้ไปปลูกนี่ ลูกก็สวยมากๆเลยนะครับ กล้วยอะไรนะ กล้วยยังเกาะ
ว้ากล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าภาษาอีสานเอิ้นกล้วยอีออง
พี่ออง
ครับ กล้วยน้ำว้านะครับ
ยานี่เดี๋ยวก็สิดึงไปจากซี่หากอเอาไปปักดำ
นี่ก็จะไอ้นี่ด้วยนะครับ นี่จะเอาไปปลูกอีกนะครับ จะเอาไปหว่านอีกนะครับ
ไม่จะเอาต้นไปด้วยเดี๋ยวถ้าวันไหนใกล้ๆกลับจะเอาต้นไปดำเหมือนข้าวอ่ะเผื่อขึ้น
ขุดไปเลย
ใช่จ้ะ เพื่อสองสาวทำได้ทุกอย่าง
นี่นะครับ สวยๆงามๆครับพี่น้องครับ อาหารสำเร็จรูปของน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ พี่ FC บอกกินเลยลูกพ่อกับแม่เกี่ยวหญ้า <laughs> เกี่ยวหญ้าเก่งอยู่แล้ว
ขอให้ฟังค่ะ
ขอให้มีหญ้าเยอะครับไม่กลัวอยู่แล้วครับพ่อควรกับแม่ควรกับสู้อยู่แล้วนะครับขอให้มีที่เกี่ยวหญ้าให้สองสาวมีอาหารนะครับ เพราะว่าเห็นสองสาวได้ทานทีไรก็มีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยว พ่อควรขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปแบกหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับขอบคุณแม่ๆครับ สวยๆครับสวยๆครับงามๆอุ้ยงามกระดอกกระเดียงามอีหลีอีหลอครับพี่น้องครับ
ใครจะกินหญ้างามสวัสดีค่ะสวยสวย ใครจะกินหญ้างามสวัสดีค่ะ
แสดงว่ามักหญ้า
เสียงหวานน้ำเสียงหวานน้ำ
แสดงว่ามักหญ้าหลายกว่าต้นสับปะรด
มาเด้ อทั้งคุณ ทั้งคุณกินหญ้าให้กินบักนัดเนาะ
แม่วาดนี่ได้ทุกอย่างครับแม่วาดครับ มาถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับ
เอาพี่วาดมาเอาบ่หญ้าพี่วาด มาเด้อมาเด้อ หัดมุ้งกินหยังอยู่หันมาพี่นะ
อาหารสำเร็จอีกแล้วครับสองสาวมือนี้ครับอาหารสำเร็จสวยๆ
เด้ อ
อย่อยอย่อยอีกแล้วพี่น้องครับ
จะมีการ
ก็แรกๆยังไม่แย่งครับแรกๆยังไม่แย่งนะครับเอ้ยพี่วัด
<laughs>
ตายแล้ว
ไปแล้วเด็กคำใหญ่ไปอาบน้ำ
ทั้งต้นหมกนัดทั้งหญ้าเอาสิกินหยังก่อนเอา นี่เห็นบ่เขากินมีมารยาทเห็นบ่นี่
ไปแอบต้นไม้กินไปแอบต้นไม้กิน
เห็นบ่เขากินมีมารยาทเห็นบ่ โอ้สั่นไปสั่นมาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ยืนนะ ว่าให้ยืมได้ขอ้งเนี่ย
โอ ยเวลากินอย่ามักไปแย่งหลาย
ว่าแต่ว่าสิยืมยางรถนาง ทางนี้ก็ได้ว่า นางไงเด้อ นางไงเด้อจ้า
ดูครับดูเขาจะหวงไหมครับ
นางไงเด้อจ้า
จะหวงกินหรือจะห่วงหวง <laughs> จะห่วงกินหรือจะห่วงห่วงครับ
นางไงเด้ อ แยกยาไหมเนี่ยแยก เอา ไปนั่งนี่นั่งก่อนแป๊บนึง ถอยถอยถอย
ให้แม่นั่งเศร้ามีแห้งแน่เอออย่าหวงคือหลาย
นั่งกับพ่อใดเนาะ
พุ่นละครับไปคนละแกละมุมนะครับ พุ่นพี่วาด พี่วาดไปมุมพุ่นครับพี่วาดครับ กลับมาถึงบ้านพี่กุ๊กกิ๊กก็ทำความสะอาดให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ <coughs> คลิปนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ขอบคุณพี่ FC ใจดีแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาติดตามนะครับ มากดไลค์กดแชร์ให้น้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดอันไหนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมคำมุ่งมาปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวยเหลียวสวยอีกรวยเหลียวรวยอีกสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับโอ้มันก็จะสั่นๆนะครับ